Welcome back. Time now for Pulse on WION World.
ต่างชาติอึ้ง ชื่นชมไม่หยุดหย่อน ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค คอมเมนต์จากทั่วมุมโลก ไม่รู้มาก่อนว่า มีขบวนเรือพระราชพิธีด้วย บอกได้เลยว่าคนไทยเคารพในหลวงของตนขอบคุณ คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า วันนั้นผมก็ไปที่นั่นเหมือนกัน เป็นภาพที่ยอดเยี่ยมมันดี คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า ฉันเคยเห็นคลิปการฝึกซ้อมมาก่อน วันแสดงจริงก็สุดยอดเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็มากล่าวว่า นี่เป็นโอกาสพิเศษอย่างแท้จริง ได้เห็นความสวยงามของเรือโบราณที่สวยงามมากๆ ฉันขอให้คนไทยมีความสุข คอมเมนต์ต่อไปครับ พวกเขาไม่ได้ตะโกนว่าราชา แต่ตะโกนว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า ขอบคุณวิดีโอนี่ไม่ได้เห็นบ่อยๆ ที่จะได้ชมขบวนเรือของไทยแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ประเทศไทยและญี่ปุ่นต่างมีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางทางจิตใจ ทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ฉันมิตรมายาวนาน ซึ่งท่านต่อมาก็มากล่าวต่อไปอีกว่า มีความแตกต่างระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ซึ่งมีกษัตริย์เข้มแข็งในอดีตและไม่ได้ปกครองโดยประเทศอื่น ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า โชคดีสำหรับคุณที่มีความน่าสนใจในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอให้กษัตริย์ไทย มีความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยสงบสุข มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวต่อไปว่า ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้ แต่ทว่าทุกคนเหนื่อยมากไหม มันเป็นการพายเรือที่ดูเหมือนเหนื่อยนะ คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้มากล่าวว่า โปรดท่องเที่ยวจังหวัดในประเทศไทยหลายจังหวัด แล้วคุณจะได้เห็นประเทศไทยในมุมต่างๆ ซึ่งท่านต่อมาก็มาแนะนำเทศกาลลอยกระทงนะครับ เดือนหน้าจะมีเทศกาลลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ แสดงความเห็นต่อไปว่า ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคของประเทศไทย มีมายาวนานเกือบ เจ็ดร้อย ปี ขบวนเรือพระราชพิธีใช้ในงานสำคัญต่างๆ เช่นพิธีทอดกฐิน พระราชทาน ซึ่งสุพรรณหงส์เป็นเรือพระราชพิธีประจำสำหรับเดินทางในขบวนทางน้ำ คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า ไม่บ่อยมากนัก ที่จะได้เห็นขบวนเรือพระราชพิธีของไทย คนไทยต้องภาคภูมิใจในวัฒนธรรมและประเพณีที่ต้องอนุรักษ์สืบสานมายาวนาน คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยหรือว่าสยาม มีพิธีนี้มาตั้งแต่พศ สองพันสองร้อยหกสิบสอง ในสมัยอาณาจักรอยุธยาตามภาพร่างของประเทศในทวีปยุโรป ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนไทยท่านนี้มาแสดงความภาคภูมิใจต่อชาติของตนเองนะครับ พวกเราคนไทยเราภูมิใจในประเทศของเรามาก และชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ เราแสดงความเคารพต่อคุณ ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ก็มาแสดงความเห็นที่ยูทูบเบอร์ได้เข้าร่วมชมในขบวนพิธีนี้นะครับ คุณโชคดีมากที่ได้มาร่วมพิธีนี้สวยงามมากๆ ซึ่งท่านต่อมานะครับ ท่านนี้มากล่าวว่า ในปัจจุบัน ชาวกัมพูชาต้องการอ้างสิทธิ์ทุกอย่างจากไทย เช่นชุดไทย อาหารไทย เทศกาลไทย เช่นลอยกระทง เทศกาลสงกรานต์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านต่อมาแสดงความเห็นว่า พิธีแล่นเรือแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย หรือเพียงครั้งเดียวในรอบหลายทศวรรษ หลายๆคนโชคดีมากที่ได้รับชมพิธีนี้ ซึ่งท่านต่อมาแสดงความเห็นว่า ขอขอบคุณสำหรับคลิปที่นำประเพณีอันทรงคุณค่านี้มาสู่โลกให้ได้เห็น สนุกกับชีวิตในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้แสดงความเห็นว่า ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคซึ่งมีเฉพาะในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลก
ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านนี้แสดงความเห็นว่า ส่วนตัวผมชอบเมืองไทย สถานที่ที่สวยงามในประเทศไทย ในขณะที่ท่านต่อมาแสดงความรู้สึกว่า พิธีที่สวยงามอาจจะเห็นได้เพียงครั้งเดียวในชีวิต คอมเมนต์ต่อไป มันมีไม่บ่อยนักที่ได้เห็นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้มากล่าวว่า เป็นเรือที่สวยงามและมหัศจรรย์ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา หัวขบวนเรือช่างต่อเรือทำออกมาได้วิจิตรงดงามจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป ความรักจากชาวอินเดีย กษัตริย์ของคุณทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง เป็นวัฒนธรรมที่งดงามจรรโลงใจที่ได้ดู ความเห็นต่อไป ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม อาหารอร่อย ผู้คนเป็นกันเอง อยากไปที่นั่นอีกสักครั้ง ความคิดเห็นต่อไป ขบวนเรือที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ช่างทำเรือ ช่างต่อเรือ ละเอียดละออ ความคิดเห็นต่อไป อาหารไทยก็อร่อยที่สุดในโลกเช่นกัน รวมถึงงานฝีมือต่างๆ ต้องชื่นชมพวกเขา คอมเมนต์ท่านต่อมามากล่าวว่า ฉันภูมิใจมากที่เห็นสิ่งนี้ด้วยตาของฉันเอง ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวต่อไปว่า งานศิลปะหัวเรือพวกเขาทำออกมาได้ดี สวยงามแปลกตาไม่เคยเห็นมาก่อน ในขณะที่ท่านนี้ก็มากล่าวว่า โอ้โห มันน่าทึ่งมาก ฉันอยากเห็นด้วยตาของตัวเองสักครั้ง ว่าแต่มันจะมีอีกไหม ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์จากทั่วมุมโลกนะครับ ที่ได้มาแสดงความรู้สึกต่อขบวนเรือในครั้งนี้ ท่านผู้ชมนะครับ มีความเห็นอย่างไรบ้าง สามารถมาคอมเมนต์กันได้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชนชอยลอยลาง สิ้น เพียง หงส์ ทรงพรหมิน ลินลาดเลือนเตือนตา